สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนะครับเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้เราได้มาติดตั้งครับปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาติดอยู่ที่บ้านขามป้อมนะครับตำบลขัวเรืองนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามาติดอยู่ที่วัดป่าภูเขาแดงนะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่อง control กันนะครับผม กล่อง control ตัวนี้ก็จะเป็นระบบผสมไฟนะครับ ไฟ AC ไฟ DC นะครับ แล้วก็ผสมไฟเข้ากันเลยนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำกันนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มของแฟงกินนะครับ
ฝนตกยังปั๊มได้เลยก็โอเคแล้วเนี่ยแสดงว่าเย็นหงายกันเลยนี่น่ะ
ครับ
แม่นครับ
ลักษณะเนี่ยมันบ่
ครับ
เอาแม่นอยู่ที่เป็นบ่ เดือนหงายสุภาพก็นี่
ระบบเก่าเป็นเครื่องปั่นครับ ตัวนี้ส่งขึ้นเขา 800 เมตรครับ
800 เมตรความสูงของถังอีกต่างหาก
ครับ ขึ้นทางอีก
3 เมต
3 เมตรครับ
รถังสูงเลย ขึ้นเขาเพราะทั้งลาดชัน
ครับ
เขาจะ
น้ำยังไหลเต็มท่อดีครับ
นี่ขนาดฝนตกด้วยนะ โอ้โห410โอเคเลยเว้ย
เป็นปั้ม1แรงครับของแฟรงกิน ครับ
โอ้เจ๋วนะ
ครับ
แดดวันนี้ก็ไหลเว้ย โทษแดดนี้ต้องเลยนี่นะ
ครับ ฝนตกความ
อันนี้แบบโอ้ผลงานสุดชิ้นบัวแดงแล้วเนี่ยเพราะว่ายังฝนตกพร้อม แดดไม่จากน้อยก็ยังใช้ได้เนี่ย
ครับ ฝนตก
โทรมาหาเอามาท้ายมาหาหลวงพ่อเดี๋ยวพ่อจะว่าฟัง
ครับ
ฝนตก มันมีแดดจากน้อยแต่ว่าปั๊มใช้ได้แจ๋ว เยี่ยม
ครับผม
เยี่ยมนี่ขนาดแดดบอกใช้ได้แล้วเนี่ยขนาด4แผ่นเนี่ย แจ๋วนี่ของจริง โอเคแล้วบัดเนี่ย เห็นไหม
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
ขนาดแดดบ่ออกแล้วเนี่ย ที่จริงเมื่อไหร่เนี่ยแดดมันไม่แดดฝนตกเสีย
ไม่ใช่เลย
มันไม่ได้ใช้กระตุ้นเลยล่ะ แสดงว่าใส่แผง410นี่โอเค
ครับผม
โอเคเลยแผง410โอเคเลย ยังงานก็ออกแบบเสีย
ฝนก็ตกทั้งวันนะครับ เป็นพายุเข้าด้วยนะครับ แล้วก็เทปูนให้ด้วยนะครับ โครงเหล็กกาวไนท์นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ แผงของเราเป็น mono half cell นะครับ 410 วัตต์นะครับ เป็นยี่ห้อของลายเส้นนะครับ กล่อง control ของเรานะครับ ก็จะเป็น ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นของ UMC นะครับ ตัวนี้ก็ run ที่ 29 เฮิรตซ์ โวลต์อยู่ 175 นะครับ ส่วนกระแสนะครับอยู่ 2.5 นะครับ เราจะมี บอร์ด boost ไฟด้วยนะครับ เป็นของช่างกล้องนะครับ กล้องซาวเทอร์โบนะครับ เป็นระบบผสมไฟด้วย ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับผม ขอบคุณครับ